สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะ กับเจ๊ตาพารวยเนาะ เจ๊ตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ คลิปนี้ก็จะมีสี่เซียนเนาะค่ะ สรุปเด่นเน้นเจาะ เด่นเน้นเจาะ นี่ก็จะเป็นของเจ๊ปากแดงค่ะ ของเจ๊ปากแดง 21 ที่ผ่านมาเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ หลุดไปเฮาก็ไปใหม่เนาะ เพิ่นได้โตเด่นเพิ่นก็บ่มาเนาะ แต่เด่นก็บ่เข้าเนาะค่ะ วันที่ 21 บ่เข้า นี่โตใหม่ของเพิ่น มาเบิ่งโตใหม่ของเพิ่นค่ะ แนวทางใหม่ของเจ๊ปากแดงเนาะค่ะ แนวทางใหม่เพิ่น สรุปเด่น 2 ค่ะ สองตัวสามหาง 82 81 25 สามตัวสองหาง 825 882 23 วันศุกร์ที่ 23 เนาะค่ะ 23 พฤษภา ไปต่อกับเจ๊ปากแดงค่ะ แคปหน้าจอ ไผจะไปต่อ ไปลุ้นกับเจ๊ปากแดงคือเก่าเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ปากแดงเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่าล่ะค่ะ เอฟซีเพิ่นก็มีแต่ผู้เป็นตาฮักอยู่เนาะ พี่น้องทุกคนที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ ที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งเนาะค่ะ มากดไลค์เนาะ มากดไลค์ให้ มากดติดตามเนาะค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เอาต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของใคร เลขล็อกหนองบัวค่ะ นี่ก็จะประวัติเลขล็อกหนองบัวก็หลุดไปคือกันเด้อค่ะ วันที่ 21 เนาะ กราบขอโทษขออภัยแทนเลขล็อกหนองบัวเนาะค่ะ ที่แนวทางเพิ่นบ่เดินเนาะ เพิ่นบ่เข้า หลุดไป เด่นเพิ่นก็บ่เข้าเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยแทนเลขล็อกหนองบัวเนาะ มาไปใหม่มือใหม่เนาะค่ะ ไปกับเพิ่นใหม่เนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะ มาไปต่อไปใหม่กันค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะ พิจารณาเบิ่งใหม่มือใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เลขล็อกหนองบัวค่ะ สรุปเด่น เด่นที่ 6 เน้นที่ 16 68 18 618 168 สรุปเด่นเน้นเจาะค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใผชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นคลิปที่สรุปมื้อหวยลาวออกเนาะค่ะ จะมีสี่ท่าน สี่เซียนเนาะ เจ๊ปากแดง เลขล็อกหนองบัว เลขล็อกอุดร ล็อกเทียนทะเลค่ะ คลิปนี้ คลิปสรุปเนาะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใผจะไปต่อ แคปหน้าจอ แล้วก็ไปต่อเป็นของ เป็นของเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ เลขล็อกอุดรบ่หลุดเนาะ ก็ยังเข้าอยู่ตัวหนึ่งอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นเด่นมาแหม ตัวเด่นเพิ่นเข้าอยู่เนาะค่ะ วันที่ 21 เลขล็อกอุดรเนาะ เด่น 8 เนาะ เด่น 8 8 บน 8 ล่าง สองตัวก็ยังถือว่ามาตัวหนึ่งอยู่เนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจกันใหม่ มาไปใหม่ ไปต่อกับแนวทางใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า ไปต่อกับวันที่ 23 เนาะ 2 ทุ่มครึ่งเนาะค่ะ สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมเนาะ ถ้าเผื่อมาเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เลขล็อกอุดร ลาวพัฒนา สรุปค่ะ เด่นที่ 2 เด่น 2 ค่ะ สองตัวสามหาง เน้นที่ 28 38 26 เจาะที่ 283 826 ค่ะ วันศุกร์ที่ 23 พฤษภา 68 แคปหน้าจอค่ะ ใผจะไปต่อกับเลขล็อกอุดรเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกอุดรค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ใผจะไปต่อก็เตรียมแคปหน้าจอกับเลขล็อกอุดรเนาะค่ะ แคปหน้าจอ เอาไว้ลุ้น 2 ทุ่มครึ่งค่ะพี่น้อง 21 หลุดแล้ว หลุดไปแล้วสองตัวบ่เข้าบ่เดินกะไป 23 ใหม่เนาะ ไปใหม่ค่ะ ของมักของชอบ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ ต่อไปเป็นล็อกเทียนทะเลค่ะ ล็อกเทียนทะเลเพิ่นก็บ่หลุดเนาะค่ะ เพิ่นยังเด่นมาได้อยู่เนาะ เด่นที่ 8 สรุปเด่นที่ 8 วันที่ 21 กะสองตัวบ่เข้ากะเข้าตัวหนึ่งเนาะค่ะ มาที่วิ่งรูด 8 บนล่างเนาะ วิ่งรูดของล็อกเทียนทะเล เป็นจั่งใดกันแน่ สายวิ่งสายรูด มีไผวิ่งรูดนำล็อกเทียนทะเลบ่ค่ะพี่น้อง ไผได้ก็ดีใจนำเนาะ บ่ได้ก็มาไปใหม่ค่ะ ไปต่อวันที่ 23 เพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณล็อกเทียนทะเลเนาะค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ เตรียมแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อล็อกเทียนทะเลเนาะ สรุปเด่นเน้นเจาะของเพิ่น สรุปเด่นที่ 5 ค่ะ เด่น 5 เน้นที่ 75 53 74 สามตัวหนึ่งหาง เจาะที่ 753 ค่ะ อ้าว ไผชอบก็จัดเด้อค่ะ พิจารณาเอา เด่นเน้นเจาะของล็อกเทียนทะเลเนาะ วันศุกร์ที่ 23 2 ทุ่มครึ่ง ไปลุ้นกันใหม่เนาะค่ะ เป็นวันที่ใหม่วันใหม่ ที่หลุดไปแล้วยังบ่ทันได้ เฮาก็ไปต่อไปใหม่ค่ะ ไปใหม่ไปต่อคือเก่า ถ้าเฮาชอบเนาะ เอา เจ๊ปากแดงเอามาใส่กันตัวบัดนี้ ท้ายคลิปค่ะ แคปหนึ่งได้สองเนาะ ท้ายคลิปเบิ่งใส่กันพี่น้อง เจ๊ปากแดงเด่น 2 ล็อกเทียนทะเลเด่น 5 ค่ะ แคปหน้าจอเอาไปไว้เบิ่งใส่กันเนาะค่ะ พิจารณาใส่กัน พิจารณาใส่กัน นี่ล็อกหนองบัวค่ะ ล็อกหนองบัว เด่นที่ 6 เนาะ เด่นที่ 6 ล็อกเทียนทะเลเด่นที่ 5 เนาะค่ะ ล็อกอุดร เด่นที่ 2 เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครชอบก็จัดพิจารณาวันที่ 23 2 ทุ่มครึ่งค่ะ คลิปนี้ก็สี่เซียนสี่ท่านเนาะค่ะ เลขล็อกหนองบัว เลขล็อกอุดรเนาะค่ะ แล้วก็เจ๊ปากแดง แล้วก็ล็อกเทียนทะเลเนาะ คลิปสรุปมื้อลาวออกเนาะค่ะ แคปหนึ่งได้สองเนาะ นี่จะเป็นแคปหนึ่งได้สอง เบิ่งใส่กันค่ะพี่น้อง ลุ้น เอาไว้ลุ้นเนาะ เอาไว้พิจารณาหลายๆ เซียนเบิ่งใส่กัน ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ เพียงแนวทาง คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเอฟซีเก่า เอฟซีใหม่เนาะ ที่ยังเข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาอยู่เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีวันที่ 23 2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ขอให้มีความสุขค่ะ แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางไปไสก็ขอให้ปลอดภัยค่ะ เดินทางไปก็ขอให้มีโชคเนาะค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัย กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ